โอ้สนามนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห เวสเกอร์ป่ะเนี่ย โย่ขอบคุณรีเซ็ตสามสิบแปดปีด้วยนะครับผม โอเวอร์ชิปเป่งเลย Welcome back Welcome back ปอนสวัสดีเพื่อน ตึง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  ไปแล้วกูไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหโดนเฉยเลย โดนได้ไงกัน ให้แม่งมาดิ ไอเวสเกอร์กระโปกนะ มาดิ โดนกูจุกแล้วไอ้นี่ ต้องใช้ไม้อันนี้ก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะ โหยติดเชื้อขั้นสุด ช่วยด้วย ติดเชื้อขั้นสุดปั่นไฟเลยเพื่อน ไม่ไล่เฉยเฮ้ย กูถามจริง มันตึงขนาดนั้นเลยเหรอ มันตึงเกินนะ ฉีดก่อน โอ้ถ้ามาไล่ผมอีกหน่อยผมอาจจะล้มมันอะวิ่งช้าแล้วอะ ปั่นบ้านเหรอ บ้านใหญ่ เฮ้ยจะคุมโซนนะเนี่ยต้องปั่นฝั่งโน้นว่ะ เฮ้ยเครื่องเร็วจัด อ้าวกูต่อเลย มาดิ แหมขอบคุณที่ที่ เว้นจังหวะไว้ให้ฉีด เซรุ่มนะ ก็ thank you ขอบใจ <laughs> ไม่ได้ละ โอ้ไฟฉาย โอเคผมปั่นตรงนี้ ได้เลย เอาเอา ฮิวซะก่อนเมื่อเกมนี้จะไม่มีใครโดนแขวนเลยนะ ตึงเกินมันตึงเกิน ดูทรงทีมนี้จะเป็นงานจัดนะครับดูรู้เลยเนี่ย คือปั่นไฟกันเร็วมากอ่ะผมว่าผมจุกแบบสองสองนาทีเองกว่าๆสองสองนาทีอะเออประมาณเนี้ยเสร็จไปสามเครื่องนั่นนะ คือเป็นอะไรที่แบบเร็วมาก อ๋อเดี๋ยวให้ตัวไอ้นวเนียไปช่วยแล้วกัน ขอปั่นบ้างผมยังไม่ได้ปั่นเลยนะเออขอปั่นสักเครื่องละกัน อาจจะเก้าเก้าไว้นะครับเครื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนคุมโซนนะ ผมเห็นเครื่องตรงกลางแมปเสร็จไปแล้วสองอ่ะเดี๋ยวเก้าเก้าไว้แล้วกัน อืมเครื่องฝั่งนี้น่าจะหมดละจริงๆด้วย เพราะเดี๋ยวเหลือแต่ฝั่งโน้นแล้วมันเล่นยาก ช่วยอะไรบ้างอ่ะหรือว่าเขาเฝ้าวะน่ะ เฮ้ยเหมือนช่วยไม่ได้นะน่ะ เหมือนจะกดมาด้วยกันหรือเปล่าสามคน ทรงดุดุสามคนเลย killer มา โอเคช่วยได้ถือว่าสวย เก้าเก้าไว้ครับ น่ะยังเหลือเครื่องนู้นแล้วก็เครื่องผมตรงเครื่องแรกตรงนู้น <laughs> ได้ได้ได้ What the fuck นี่ไงโดนคุมโซนจริงด้วยเห็นปะ ยังไงก็ต้องปั่นฝั่งนี้ เนี่ยสามเครื่องติดเลย โอเคไปล้มมุมนู้นเราก็ปั่นมุมนี้ นี่เป็นการอ่านเกมนะครับของผมนะ ในฐานะที่ผมโซโล่ผมก็ต้องอ่านลึกนิดนึง มาว่ะ เฮ้ยใครจุดอ่ะเชี่ยแล้วไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โดนนะเนี่ย ตรงนี้ไม้ไปละ ยังเหลือตรงนู้นอยู่ อ๋อถ้า killer มาเล่นด้วยก็ดีครับ ถ้าเกิดคิดว่าจะโยกไปเล่นบ้านใหญ่อ่ะ มันก็ดี ถ้า killer มันไปไปตามมันนะ ถ้า killer มันเลือกที่จะคุมเครื่องมันก็เล่นอยู่แค่ฝั่งเนี้ย คิดเยอะไงผมคิดเยอะ มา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 เด บ้านใหญ่ ไม่มา นี่ก็ปั่นหัวท้ายไปแค่นั้นเอง วิธีอีกวิธีหนึ่ง เนี่ยน่าจะปั่นตรงนี้อยู่ What ไม่มีใครปั่น เล่นโซโล่ต้องใส่มองไม้แล้วนะตอนนี้ผมว่า perk ที่ดีที่สุดสำหรับโซโล่คือมองไม้เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเพื่อนมันเปตรงไหนไปแล้วบ้าง กลัวล้มตรงนี้วะ ฮิวก่อนดิเพื่อน เอ้าเฮียมันมานี่มา เฮ้ยกู Dead Hard ติดนะเว้ยเมื่อกี้ What the fuck man เออมาล้มตรงนี้ดีละไอ้เครื่องนั้นน่าจะเสร็จนะผมว่า มีอะดรีนาลีนอีกสวยสวยสวย อยู่ๆแวะมาหาเฉยงงเลย เมื่อกี้ผมกดในท้าติดนะผมเห็นมันขึ้นออร่าอยู่อะ แต่แม่งดันล้มเฉยเลย มันขึ้นออร่าเหมือนโดนโบโล่อะขาวๆตรงตัวนิดนิดหนึ่งอะ ฮิวเลยละกันช็อตนี้อุ้ยฮิวเร็วจังวะ ฮิวเร็วนะเนี่ย มือนุ่มมาก Thank you ฉีดก่อน เหลือแค่สามเครื่องตรงนี้แล้วเพื่อนเอ้ย เอายังไง ตึงมันตึงมันตึง แต่ผมปั่นเครื่องนี้ฮะโอเคปะ เนี่ยมันคุมโซนละต้องปั่นเครื่องนี้กับเครื่องนั้น หัวท้าย แยกเล่นเป็นคู่เลย เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันไอ้จุติร้อยมันมาปั่นวะเฮ้ยมันเดินทำอะไรวะ ไม่มาเช็คเครื่องนี้ด้วยซ้ำเนี่ยเห็นปะ เช็คอยู่แค่เครื่องตรงหน้าบ้านเล็กกับเครื่องข้างๆฝั่งโน้น โอ้ถ้าปั่นสองคนจะเสร็จแล้วนะเนี่ยผมปั่นคนเดียวรอบไปห้าสิบแล้วเนี่ย มาไหมมาไหม <laughs> ผมเหมือนเป็นหนูอะ แอบปั่นอยู่คนเดียวอะ อ๋อเขาน่าจะป่วนกันอยู่ปะไม่รู้อะ รอไว้เพื่อนรอไว้รอไว้รอไว้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว แม่งเสือกมา กะแล้ว ตีธรรมดาขอร้อง สวย เอาไม่สุด เอาแต่เครื่องจะเสร็จนะถ้าไม่ถีบอ่ะ อุ้ยโอ้โหโลกกลัวตัวตลก โอ้โห perk ดีนะเนี่ย combo หัวหมูด้วยโอ้ my god อ้าว what the fuck คือเครื่องผมจะเสร็จแต่มันมาอีกรอบนึงน่าจะล้มครับผมน่าจะล้ม เราฮิวพรก่อน โอ้โห ให้ตายเถอะ <laughs> โดนเซตนี้เข้าไป มีพรลุกเองด้วยแจ่มจัน เกมตึงเล่นไหมพอโดนคุมโซน กระทืบ โอ้ยโคตรเหนียวเลย โอ้ยเหนียวจัด จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ขอบคุณ resub น้องกรูกด้วยครับสี่เดือนนะครับผมต่อ sub แบบไม่มีอีโก้ ขอบคุณมากครับขอบคุณเอ่อสำหรับ support ครับ เอาละผัดกันฮิว เนี่ยคุมโซนชิวๆ แต่เครื่องผมมันจะเสร็จแล้วเว้ยตรงนู้นอะ ต้องกลับไปประจำการว่ะ เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้โห หายไปเยอะ ต้องบอกก่อนว่าหายไปเยอะเลยทีเดียว ให้แม่งมาดิ พาแม่งเข้าขอบแบบ ไป let's go let's go ไล่เนียอยู่ เนียต้องจุกให้นานพอด้วยบอกไว้ก่อน ไม่ว่ะมันทิ้งแล้วกลับมาแล้วมั้งนะ กระทืบพรก่อน มาเด สวย โซนแล้ว อ้าวอ้าวไม่ดูเครื่องนี้ซะด้วย ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างวะไม่ได้ไปดูเลย ใกล้เสร็จยังวะ <laughs> ปั่นจนแต้มตันแล้วเนี่ย ฝั่งนี้ใกล้แล้วนะ ป่วนจัดๆอะทีมจุดพรยับเลย เจ็ดสิบเปอร์ กำลังจะแปดสิบ แปดสิบเปอร์ กูชอบ ถีบดิเครื่องอ่ะ ถีบไปก็เท่านั้น ยังไงระแวง ง้าง ไม่ง้างไม่ง้าง เฮ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วเว้ยเพื่อน ไปซ้ำไปหน่อยเว้ยเฮ้ย ไปซ้ำไปหน่อย Holy shit ก็เอาเราก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆสู้ อ้าวสวยเออใครซ้ำให้วะ ขอบใจขอบคุณ thank you มันจะเสร็จแล้วไง ผมปั่นไว้เจ็ดสิบแปดสิบอะเมื่อกี้ เก้าเก้าไว้ก่อนละกันตรงนี้ คือผมมาอ่านขาดแล้วเกมอะมันมาตึงตอนท้ายจริงเนี่ยถ้าปั่นตรงบ้านใหญ่เสร็จเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ทีมแก้เกมมันได้ครับ ก็จุดพรแล้วก็ เรื่อยๆก็เดี๋ยวเดินเก็บเดนฮาร์ดก่อนดีกว่าเผื่อได้ใช้นะฮะ โดนแขวนไปทั้งสิ้นสามรอบเอง มีเบอร์โลป่ะวะ ประตูไกลอยู่นะเนี่ย โอ้มีมีคนไปดึงแล้ว อาจจะมีประตูโอ้ประตูบ้านเล็ก ใช่ไหม อยู่ไหนวะเนี่ยเนียอยู่ไหนเนี่ย โอ้แต่เนียยังไม่โดนแขวนเลย ไม่ไล่วะ ออกเลยแล้วกัน ก็น่าจะรอดหมดนะจากทรง สุดว่ะ สุดว่ะ ออกไปแล้วหนึ่งนะครับผม รับแต้มฮิวก่อนออกอีกหนึ่ง Let's go dude.